สวัสดีค่ะทุกคน Coach Cherry Inter ค่ะ วันนี้ลี่จะมาสอนวิธีการใส่รูปหน้าปกนะคะ เข้าไปในคลิปวิดีโอ YouTube ของเราเพื่อให้วิดีโอของเราเป็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างแบรนด์ให้เราด้วย แล้วก็เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอด Subscribe นั่นเองนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราจะต้องโหลดก็คือ วาย ที YouTube Studio นะคะ ตัวนี้ข้างล่างขวามือสุดเลย เราไปโหลดมานะคะที่ Play Store App Store หลังจากนั้นกดเข้าไปค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ใส่รูปหน้าปกเราก็ต้องมีรูปก่อน มีรูปเรียบร้อยที่เราจะใส่หน้าปก พร้อมกับโหลด YouTube วิดีโอ โหลดวิดีโอให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเรามาตั้งค่าใส่ภาพหน้าปกกันนะคะ อันนี้คือหน้าหลักของเราหน้าแดชบอร์ดนะคะ เราจะเห็นผู้ติดตามนะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ เห็นวิดีโอของเรานะคะ เรากดไปที่ดูเพิ่มเติม อ่า เห็นไหมคะ วิดีโอข้างบนสุดเนี่ยลี่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปลี่จะทำตอนนี้ก็คือกดเข้าไปที่วิดีโอล่าสุดที่เราเพิ่งโหลดไว้เมื่อกี้ กดไปที่รูปดินสอ กดไปที่แก้ไขภาพขนาดย่อ กดไปที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง จากนั้นแตะรูปที่เราต้องการนะคะ เราสามารถจัดตำแหน่งได้ด้วยนะ อาจจะเลื่อนขึ้นไปนิดนึง โอเคนะคะ แล้วก็ทำการกดที่เลือก แล้วกดคำว่าบันทึก เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมเราจะได้ภาพหน้าปกที่สวยหรูนะคะ เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มยอดแชร์ ให้คนมาติดตาม YouTube เรามากขึ้นนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แล้วก็อ๋อแชร์ก่อนเนาะ วิธีการแชร์ก็คือมันจะมีเครื่องหมายแชร์ เรากดเครื่องหมายแชร์ เรากดไปที่คัดลอกลิงก์ก็ได้ หรือจะกดไปที่ ไลน์ ก็ได้ อ่ะ กดไปที่ ไลน์ กดแตะห้องที่เราต้องการ กดคำว่าแชร์ กด Enter เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าปกออกมาสวยๆงามๆ ด้านบนก็คือรูปที่เราได้เตรียมไว้นั่นเองนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ